สวัสดีครับ ในปีนี้ทั่วโลกยังคงเผชิญหน้ากับสถานการณ์หลายอย่าง ทั้งโควิดสายพันธุ์ใหม่ จนล่าสุดสงครามรัสเซียยูเครนเข้ามาซ้ำเติมให้เศรษฐกิจทั่วโลกไม่สามารถเติบโตได้อย่างเต็มที่ กระทบต่อภาคการผลิตอย่างมาก รวมถึงชิปขาดตลาดที่เป็นสถานการณ์ที่ดำเนินมาตั้งแต่ปีที่แล้ว จนปัจจุบันก็ยังเป็นปัญหาให้ได้หาทางออกกันอยู่ครับ อุตสาหกรรมยานยนต์ยังต้องเผชิญกับสถานการณ์ชิปขาดตลาด โดยล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคมนี้ Toyota เพิ่งประกาศลดกำลังการผลิตเพิ่มอีก ห้าหมื่น คัน หลังปรับลดตัวเลขไปแล้วเมื่อเดือนเมษายนที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน และยังมีอีกหลายค่ายรถที่ต้องลดกำลังผลิตเช่นเดียวกัน อย่างภาพรวมการผลิตยานยนต์ของบ้านเราเองก็ไม่ได้ตามเป้าเช่นกันครับ ในช่วงที่ผ่านมาผู้ผลิตเบอร์ต้นๆของโลกอย่าง TSMC Samsung GlobalFoundries และอีกหลายรายต่างเร่งเพิ่มกำลังการผลิตและสร้างโรงงานใหม่ โดยสมาคมอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นานาชาติ หรือ เซมิ เปิดเผยว่าปี สองพันยี่สิบสอง การลงทุนเครื่องจักรและอุปกรณ์ผลิตเซมิคอนดักเตอร์มีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างมากจนอาจทำสถิติใหม่ โดยเซมิประเมินว่าไต้หวันมีแนวโน้มลงทุนสูงสุด เป็นมูลค่ารวม สามจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ตามด้วยอันดับสอง คือเกาหลีใต้ มีแนวโน้มลงทุน สองจุดหก หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ และอันดับสาม คือจีน มีแนวโน้มลงทุน หนึ่งจุดเจ็ดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปีที่แล้วเป็นช่วงพีคของการลงทุน และสำหรับกำลังการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกในปีนี้ คาดว่าจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะมีการลงทุนเครื่องจักรผลิตชิป เพื่อเสริมกำลังการผลิตอย่างมาก แต่การส่งมอบเครื่องจักรนั้นก็ล่าช้ากว่าปกติครับ เพราะเครื่องจักรผลิตชิปก็ต้องรอชิปมาเป็นส่วนประกอบเช่นกัน และสำหรับโรงงานแห่งใหม่แล้ว การจะเริ่มเดินสายการผลิตได้ ก็อาจไม่ทันภายในปีนี้ นอกจากนี้ปัญหาชิปขาดตลาดยังรุนแรงยิ่งขึ้น เมื่อเกิดสงครามรัสเซียยูเครน เพราะส่วนประกอบสำคัญบางอย่างในการผลิตชิปนั้นมาจากรัสเซีย ทีนี้ก็ยุ่งสิครับ เพราะที่ผ่านมาอุตสาหกรรมชิปก็พึ่งพาก๊าซนีออน แพลเลเดียม และ ซี โฟร์ เอฟ ซิก จากรัสเซียเป็นแหล่งวัตถุดิบหลัก เรื่องยุ่งๆยังไม่จบครับ เพราะล็อกดาวน์จีนเมื่อเร็วๆนี้ทำให้ General Interface Solution บริษัทในเครือของ Foxconn ซัพพลายเออร์รายหลักของ Apple ต้องปิดโรงงานที่เมืองเซินเจิ้น ซึ่งเป็นฐานการผลิตใหญ่อันดับสองของบริษัทครับ ดูๆแล้ววิกฤตชิปขาดตลาดคงได้แค่บรรเทาลงจากการเร่งเสริมกำลังการผลิตชิป แต่ก็ยังไม่จบง่ายๆนะครับ ซึ่งภาคการผลิตบ้านเรา โดยเฉพาะยานยนต์ ก็ยังต้องคงอยู่กับสถานการณ์นี้ต่อไป ไว้มีอัปเดตเมื่อไหร่ ผมจะมาเพิ่มเติมให้ฟังกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ และสำหรับท่านใดที่สนใจฟังรายการครั้งถัดไป สามารถกด Subscribe ได้ที่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรม และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ